สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะพามาดูข้าวโพดหวานม่วงทานดิบนะครับที่เราทดลองปลูกกันอยู่นะครับว่าปลูกแบบไหนเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายวันหลายเดือนมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นนี่นะครับคุณผู้ชมนี่คือแปลงโดยรวมของเราทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณแปดแถวนะครับความห่างประมาณเจ็ดสิบห้าถึง แปดสิบเซนติเมตรนะครับต่อแถวเพื่อเอารถยกล่องเนี่ย เข้าไปกบโคนได้นะครับก็จะวัดความห่างแล้วก็จะมีการปลูกแบบแถวเดี่ยวนะครับแถวเดี่ยวก็คือต้นเดี่ยวๆเลยนะครับหยอดเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะครับ แล้วก็จะมีแถวคู่แถวคู่นะครับแถวคู่นี้ก็จะ หยอดเมล็ด ข้างละเมล็ดเหมือนกันแต่หยอดสองข้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมจำวันไม่ได้แล้วนะครับประมาณสักสิบกว่าวันแล้วเดี๋ยวก็จะได้ทำการใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับแล้วก็ทำการเอารถวิ่งกบโคนไปดูเปอร์เซ็นต์การงอกไปดูข้อดีข้อเสียของแต่ละอันกันดีกว่าครับ อ่าคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นแถวคู่นะครับแถวคู่คุณผู้ชมจะเห็นว่าอ่ามันมีต้นทั้งสองฝั่งนะครับมีต้นทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็ทำไมถามว่าถึงต้องหยอดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูแถวเดี่ยวกัน อันนี้เป็นแถวเดี่ยวนะครับแถวเดี่ยวเนี่ยถ้าไม่งอกเนี่ยมันก็จะเว้นไปเลยนะครับอันนี้ด้านนี้จะงอกนะครับมีบางอันที่ไม่งอกเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่า นะครับ อันที่ไม่งอกนะครับอันนี้อันที่ไม่งอกนะครับ มันก็จะหายไปเลยแต่ถ้าเราหยอดแถวคู่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันอาจจะงอกทำให้เปอร์เซ็นต์ของต้นเนี่ยยังอยู่นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ แถวคู่นะครับแต่ว่าด้านนี้ไม่งอก ด้านนี้ไม่งอกมันก็จะเหลืออีกแถวหนึ่งนะครับเหลืออีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ไม่งอกทั้งคู่ก็มีนะครับอันนี้เป็นเมล็ดเก่า ครับเรายังไม่ได้เอาเมล็ดล็อตใหม่มาลองครับ เนี่ยครับข้อดีของการปลูกแถวคู่นะครับมันก็ยังมีโอกาสที่อีกฝั่งหนึ่งยังรอดอยู่ ส่วนถ้าใครเป็นห่วงเรื่องความถี่นะครับว่าจะถี่ไปไหมก็ประมาณนี้ยังพอได้อยู่นะครับความห่างก็ประมาณ สามสิบเซนประมาณนั้นครับสามสิบห้าเซนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแถวเดี่ยวคุณผู้ชม เห็นไหมครับแถวเดี่ยว แถวเดี่ยวเนี่ยตรงไหนไม่เกิดเนี่ยก็ อ่าไม่เกิดไปเลยนะครับ แล้วก็อันไหนที่ วันไหนที่เราหยอดเนี่ยเราก็จะเพาะอีกชุดหนึ่งไว้เพื่อเตรียมการซ่อมนะครับก็ว่า มันไม่เกิดเยอะซ่อมก็ไม่พอนะอย่างเช่นแถวนี้นะครับแถวนี้นะคุณผู้ชม นี่ไม่เกิดยาวเลยนะหายไปเลย แล้วก็ผมก็ได้ทำการลองเอาต้นนะครับที่ อ่ามันเกิดอยู่ชิดๆกันมากๆนะครับมา ปลูกลงที่อื่นโดยการ ขุดบริเวณ รอบๆนะครับใหญ่อยู่ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับขนาดประมาณสักจานข้าวนะขุดล้อมมาเลยคุณผู้ชมแล้วก็มาปลูกนะครับต้นนี้ต้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้มันจะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตไหมนะครับ ก็ เนื่องจากพี่ลินนะครับ เคยปลูกข้าวโพดแล้วทำมาก่อน พี่ลินบอกว่าถ้าทำแบบนี้ต้นมันจะไม่ค่อยโตนะครับ แล้วก็จริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือต้นที่อยู่ อยู่ก่อนนะครับ ถ้าในในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือต้นที่ย้ายมานะครับ จากที่ดูนะครับ จากที่ดูสังเกตก็คือ ใบนะครับ จะจะกางได้ไม่เท่า ของที่อยู่ปกตินะครับ แล้วก็ การเจริญเติบโตรู้สึกว่าจะมีช่วงที่ชะงักนะครับ เดี๋ยวรอดูกันยาวๆว่าจะโตไหมนะครับ ในกล้องมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้า ถ้ามองเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นไหม ตอนเอามาเนี่ยขนาดมันเท่ากันนะคุณผู้ชม ต้นเท่านี้ไอ้ฝั่งเนี้ยนะครับ ต้นเท่ากับฝั่งนู้นเลย แต่ว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยนะครับ ไอ้ต้นเนี้ยใหญ่กว่าแล้ว เห็นไหมคุณผู้ชม พอสังเกตเห็นอยู่เนาะ นะครับ ก็ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองหนึ่งนะครับ พี่ลินบอกไว้แล้ว แต่ว่าผมอยากเอามาลองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะได้ ชิมข้าวโพดหวานทานดิบกันนะครับ ส่วนวิธีการดูแลเดี๋ยวจะมา อธิบายให้โดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเหม่งเกษตรกรนอนเว้นลาไปก่อน ขออภัยที่หายไปนานมากเลยนะครับ ก็ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อเป็นอาการของคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าน่าติดตามยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ